ครับสวัสดีนะครับ นี่คือขั้นตอนการขัดกระดาษทรายนะฮะผมใช้กระดาษทรายน้ำนะฮะ กระดาษทรายน้ำที่เป็นฟองน้ำแต่ก็ชุบน้ำได้ด้วย ผมใช้180นะฮะความละเอียด ใช้180ก่อน ขัดให้ทั่ว ขัดให้ทั่วเดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทราย320อีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยรอยคราบอะไรพวกนี้มันก็จะออกหมดนะฮะ รอยคราบน้ำยาอะไรนี่เขามันก็จะออกหมด นะฮะ นี่ผมใช้ ใช้ อันนี้ความละเอียดสูงนะฮะ320 320นี่เก็บความละเอียดนะฮะ เก็บรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปขัดเงาอีกทีนึง เนี่ยรอยคราบ น้ำยาเนี่ยเราใช้ตะไบ เราใช้ กระดาษทรายฟองน้ำขัดนี่ออกหมดเลยนะฮะไม่เหลือ เลยนะฮะขัด เงาว่า จากนั้นก็จะไปขัดเงาอีกทีนึง เดี๋ยวหลังจากขัดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้กระดาษทรายละเอียดเก็บรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ เนี่ยเก็บรอบสุดท้ายแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไหม โอเคเลยเนาะ คือใช้ได้แล้วอย่างนี้ ใช้180แล้วก็320นะครับโอเคนะครับ